ทำความรู้จักเธอคุณเห็นอาชีพเธอบอกเลยว่ามีคำเดียวเท่านั้นที่ออกจากปากคุณคือว้าว
และหนาวมาก
และดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ แนน ลภัสสา โชติดิลก อายุ 37 ปี อาชีพนักแข่งรถค่ะ ในการแข่งรถนะคะ แนนจะแข่งรถในทางตรงค่ะ เป็นการแข่งรถแบบ drag racing drag racing อะค่ะ ก็คือจะเป็นการแข่งในระยะทาง 402 เมตร หรือ 1 ส่วน 4 ไมล์ ทำรถมาให้วิ่งให้เร็วที่สุดในระยะทางนั้น ส่วนใหญ่รถที่แนนใช้แข่งอะค่ะ ถ้าเป็นตอนนี้แนนก็คือใช้ Skyline อีกคันนึงก็คือเป็น Solar ถ้า Solar ก็คือจะวิ่งอีกงานหนึ่งสำหรับการเริ่มเข้าวงการของแนนนะคะ คือแนนเป็นคนที่ชอบรถมาตั้งแต่เด็ก ก็เริ่มไปสนใจแล้วก็เริ่มไปสนามแข่งรถ เพราะว่าจะชอบเกี่ยวกับพวกรถซิ่งรถแต่งมากเลย จากนั้นก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบชอบแล้วมีเสน่ห์มาก แนนก็เลยเริ่มลงสนามครั้งแรกประมาณช่วงอายุ22 ค่ะ แนนเป็นคนรักรถมากนะคะ ปกติจะดูแลรถเองตลอด แต่บางครั้งก็จะต้องมีตัวช่วยค่ะ แนนก็จะขับรถเข้าปั๊มนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คเครื่อง เช็คลมยาง แล้วก็เตรียมความพร้อมค่ะ ในวงการ drag racing นะคะ แนนจะได้ฉายาว่านางฟ้าสกายไลน์ทำไมถึงได้ฉายาว่านางฟ้าสกายไลน์คือสมัยก่อนนะคะ แนนก็แข่งรถอย่างเงี้ยค่ะมาตั้งนานละ แต่แนนอะอ้วนมาก ตอนนั้นหนักอยู่ที่ 83 กิโล จากนั้นเนี่ยแนนก็รู้สึกว่าแนนอยากจะ challenge ตัวเอง อยากจะเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ลดลงมาจนเหลือ 47 กิโล พอเปลี่ยนตัวเองปุ๊บ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลย ทุกคนเข้ามา ทุกคนอยากรู้จัก แล้วทุกคนก็แบบมาเรียกแนนว่านางฟ้า จากเมื่อก่อนนะคะ แนนก็แข่งรถอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยมีใครรู้จักแนนเลย เวลาที่แนนตั้งใจทำอะไรแนนจะตั้งใจที่สุดค่ะ ฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ เบาะหน้าพี่ยังว่างกำลังรอคนมานั่งข้างๆอยู่นะจ๊ะ อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะคะ
โอ้
ดับไป 25 หรือ
นักแข่ง
5 คน
เฮ้ยจริงเหรอ
เหลือน้อย
นักแข่งรถสาว
โอ้โหแล้วไม่ได้เป็นแข่งธรรมดานะฮะนี่เรียกว่าเป็น drag นะ quarter mile
ว้าว
402 เมตรนี่แย่อ่ะเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอวะ เคยไปดูทีเฮ้ยจบแล้วเหรอวะ
ทุกวันนี้เวลาขับรถบนท้องถนนเป็นไงเวลาคนแข่งรถเวลาขับรถจริงๆ
เวลาขับรถบนถนนแนนไม่ได้ขับเร็วนะคะ
อ่
แนนจะขับอยู่แค่ความเร็วประมาณสัก80 90 120 100 อะไรประมาณเนี้ย
าขับให้ safe
safe
ฉายานางฟ้าสกายไลน์นี่ไม่ได้มาด้วยโชคช่วย
เออ
โอ้โหเมื่อก่อนนี่คุณ80กว่ากิโล
ใช่ค่ะ
ดูภาพเธอสมัยนั้นหน่อยดีกว่าไหมอ้าวมี
มีเหรอ โอ้โห
อันนี้ใช้เวลาลดประมาณ6-7เดือนแค่เนี้ยแหละค่ะ
โอ้โห
อุ้ยแต่คุณ
6-7 เดือน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคุณลดเร็วนะ
80คุณเหลืออยู่ประมาณ40 ใน6กี่เดือนนะ
40
47ภายในประมาณ6-7เดือนประมาณ
มีคำแนะนำอะไรหน่อยไหมฮะ ผมกำลัง ผมกำลังมีปัญหาเลยฮะ คุณมีคำแนะนำไหมฮะ
ก็
รีบๆเลยค่ะเขาใกล้แล้ว
ฮะใกล้จะผอมมาฮะ
ใกล้คลอด
ใกล้สิ้นนะคะ
โอ้โห เอาละบอกเลยว่าผู้ชายเขินจะปิดไฟด้วยเหตุผลไหนก็ไม่รู้แต่ว่าหูเจอสาวนักแข่งเข้าไป
แล้วแชมป์ด้วยไง
ผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ชอบมั่นใจในการขับรถของตัวเองมากแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเวลาเราไปตามท้องถนนเนี่ยเห็นใครขับรถเงอะงะงะโหยผู้หญิงขับแน่นอน
ผู้หญิง แล้วคราวนี้ยังไง
เจอนางฟ้าสกายไลท์เข้าไป อย่างนี้เลย แต่เกิดอะไรขึ้นหนุ่มๆก็โหขยดขยาดหวาดกลัวนะฮะแบงค์
ครับ
คุณดับไฟอ่ะ
จริงๆอายุไม่มีปัญหานะครับไล่เลี่ยกับผมเลยผม32
ครับ โอเค
แต่ผมกลัวเขานั่งรถที่ผมขับเงี้ยกลัวจะเป็นเหมือนแม่ผมอะครับเพราะเขาเป็นนักแข่งเขาน่าจะรู้ดีกับผมเป็นเหมือนแม่ผมนั่งข้างเนี่ยแบงค์ระวังซ้ายขวาเลยผมกลัวเงี้ย
เสีย self มันเสีย self
ใช่ครับใช่
เออยุส่งเลยยุส่ง
แต่มันเกรงแฟนเราเป็นนักแข่ง quarter mile เลยเราก็ขับระดับชาวบ้านอะไรอย่างงี้มันเขิน
ใช่ครับ 80 70 เองครับ
ฮะ
ขับช้ามากครับ
80
ใช่ครับประมาณนั้นครั้บ
โอ เอาแก๊งแมงดาตายเรียบ
อ้าวพี่บอลบอลยังอยู่อ่ะ
เหลือบอลบอลไว้คนเดียวพี่ทำไมคุณดับไฟฮะ
ที่ผมดับไฟเลยคืออย่างแรกเลยเป็นคนกลัวอุบัติเหตุมาก
โอ้ว้าว
ใช่ฮะแล้วยิ่งขับความเร็วเนี่ยไม่ไหวเลย เพื่อนจะรู้ดีเลยว่าถ้าเวลาขับรถเร็วปั๊บพี่จะอยู่ยังไง อยู่อย่างนี้เลย
กลัวความเร็วเป็นโรคกลัวความเร็ว
เป็นตุ๊ดเลยฮะ
อ๋ออันนี้ชอบความเร็วนี่กลัวความเร็ว
อย่าพูด กลัวมากครับทุกอย่างเลยแล้วยิ่งขับเร็วอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรข้างหน้าบ้าง
เป็นห่วงเรื่องความเร็วแล้วเป็นคนกลัวความเร็ว
ใช่ครับ
โอ้โหเอาแล้วแหมแต่บอลบอลคุณยังอยู่
ครับ
ครับ
อยากลองให้โอกาสตัวเองครั้งฮะมองไปซ้ายขวานะฮะ
ฮะ
อาจจะเฟี้ยวฟ้าวแต่ถ้าเขาก้าวร้าวเปิดไฟเลี้ยวมาทางผมได้นะครับ
โอ้ คุณดูสไตล์หงิมหงิมเรียบร้อยเรียบร้อยไม่น่าจะชอบสาวที่รักความเร็วทำไมคุณเปิดไฟ
ชอบครับปกติเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว
คนขับรถเร็ว
ครับ
คุณเนี่ยนะ โอ้โหเร็วซิ่งขนาดไหนฮะ
ก็เคยเหยียบก็ถึง180 200ก็มีกัน
180 อ๋อโอเคคุณเคยขับเร็วที่สุดเท่าไหร่ครับ
เร็วที่สุดอยู่ประมาณ260ค่ะ
ทำไมน้อง
คุณรีบรับงานเหรอไปงานต่อเหรอหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นบ้านไฟไหม้หรืออะไรเหยียบอะไรขนาดนั้นน่ะ
น้องมีธุระ น้องรีบฮะ
ขับรถเล่นค่ะ
ขับรถเล่น
180นะโอ้โหเกือบทบหนึ่งของเลยนะเนี่ย
แล้วปรากฏอีพีขึ้นรถเขาตายตั้งแต่บึ้นแรกแล้วอะ หัวใจวายตายแห่
บอลคุณเปิดไฟ
ก็ที่บ้านมีกิจการอู่ซ่อมรถเหมือนกันครับก็เลยตอนนี้กำลังสนใจเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน
ที่บ้านคุณจะทำอู่ซ่อมรถ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีแบบว่า racer นี่มาอยู่ก็เป็นนักแข่งประจำอู่เลย
ใช่ฮะ
อ๋อดีนะ
แต่ว่าแสงไฟมันแยงตาครับแต่รอยยิ้มที่คุณส่งมามันโดนใจครับผม
ฮะ โอ้ย
ยิงแบบไม่ตั้งตัว
ตอนนี้เราเหลือหนุ่มโสดอยู่5คน และผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายถ้าสุดจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะครับ
เรายังเหลืออีกข้อนี่
ยังเหลืออีกข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้ให้มากขึ้น และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าจะได้ยินคำสั่งจากผมนะครับไปดูกัน
เชิญชมค่ะ
แนนมีเรื่องอยากจะบอกหนุ่มๆนะคะคือโดยส่วนตัวของแนนอะแนนเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย ผีก็ไม่กลัวแนนเนี่ยเป็นคนที่ชอบแล้วก็เสพติดการดูหนังผีเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะพยายามจะดูว่าเรื่องไหนน่ากลัว search ดูทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะแต่ก็ยังไม่เจอเรื่องไหนที่ดูจริงๆแล้วมันจะน่ากลัวเลยคือคนอื่นเขาตกใจเขากรี๊ดกันทั้งโลกเลยแต่แนนแบบมีความรู้สึกว่ามันตลกอะถ้าพูดถึงสัตว์นะคะที่คนปกติเขากลัวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบจิ้งจกตุ๊กแก แนนไม่กลัวเลยเลยนะคะสมัยก่อนนะคะแนนเลี้ยงนกไปเยอะตอนนี้งูมันจะชอบเข้ามาที่บ้านพอแนนเห็นงูปุ๊บแนนก็จับหางมันมาเลยแล้วก็ฟาดมันอยู่ที่พื้นแต่มีสิ่งหนึ่งอะค่ะที่แนนกลัวมากสิ่งนั้นก็คือหนอน หนอนตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะแค่เดินมากระดิบเดียวเนี่ยแนนก็กรี๊ดวิ่งหนีหายไปละมีอยู่วันนึงแนนขับรถอยู่แล้วแนนก็ซื้อพวงมาลัยมาไหว้รถแล้วก็ขับอยู่หนอนมันก็เดินกระดึบกระดึบกระดึบมาที่แขนแนนนั่นแหละแนนเห็นปุ๊บแนนกรี๊ดขับรถไม่เป็นเลยปล่อยพวงมาลัยเลยแล้วก็จอดข้างทางแล้วก็วิ่งลงไปกรี๊ดข้างนอกแล้วสะบัดสมัยตอนเด็กอะตอนประถมคือโรงเรียนเลิกละแล้วเราก็นั่งอยู่ใต้ต้นหูกวางจำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งหนอนอะมันหล่นลงมาใส่หลังเพื่อนก็วิ่งไปช่วยเพื่อนเอาไม้อันนึงเนี่ยจะไปเขี่ยหนอนพอดึงปุ๊บมันก็ยืดกลางพอดึงท้ายหน้ามันก็เกาะแล้วก็ยืดจากนั้นก็รู้แล้วว่าไม่เอาแล้วกับหนอนลาก่อนลาขาด ไม่เอาไม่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 เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขนลุกจะหนอนชาเขียวอะไรก็ไม่เอา ไม่ไม่ไม่โอเลยค่ะ ฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะหนอนน่ะกลัวแต่ที่กลัวมากกว่าก็คือกลัวหนุ่มๆปิดไฟค่ะอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะคะ
กลัวหนอน
มาก
คนนี้มันก็ประหลาดคนเจองูจับหางฟาดฟาดฟาด
เห็นว่าแมงสาบจับมือเปล่าเลย
โอ้ย
หนอนตัวเล็กตัวใหญ่กลัวหมดเลยฮะ
กลัวหมดขึ้นชื่อว่าหนอน
ถ้ามันไม่ได้ตัวใหญ่มากขนาดนี้ฮะ
เฮ้ย
เย้ยไม่ใช่นี่มันขนมนี่
อะไร
ผมกิน
ขนมขนม
เมลี่เยลลี่เอาละเพราะนั้นเธอกลัวแค่หนอนเท่านั้นเองหนุ่มโสดฮะเธอดูแลไม่ยากคุณอาจจะกลัวงูกลัวตะขาบกลัวจิ้งจกเดี๋ยวเธอเคลียร์ให้ เคลียร์หนอนให้เธอเดี๋ยวก็พอ
เออน่ารัก
ถ้าเกิดใครปิดไฟแปลว่าของคุณเนี่ยเท่าหนอนนะฮะ ชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
อ้าว อ้าว เรื่องมันก็ง่ายๆอย่างนี้สินะ
ปุ๊บปั๊บรับโชคเอาบอลคุณออกมารับสาวโสดฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้าหายไปไหนหมดละ
เชื่อป่ะหญิงนะคิดในใจโอ้ไม่น่าเราอีนี่เลย
โอเคอ่ะนะฮะ
ก่อนจะไปนะครับผมตั้งแต่เกิดมาก็เจอแม่เลยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก แต่ผมไม่เคยเลือกเขาเลยเพราะว่าเขาเป็นแม่ผม แต่คุณคือผู้หญิงที่ผมเลือกเพราะฉะนั้นผมจะรักคุณมากครับผม
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
จับมือ
จับมือไว้จับมือไว้อ่ะเด็กตัดต่ออันนี้ผมขอเลยอภิมหาซีเจ โอเคไปนะครับไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจเธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใครแต่แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้น
เพื่อให้ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันเร็วขึ้น เราจึงเปิดโอกาสให้สาวโสดมีสิทธิ์ตั้งคำถามถามหนุ่มโสดแบบล้วงลึก
ปกติไปแข่งรถบ่อยไหม
บ่อยค่ะ เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะไปอีก2 วันละ
กลัวไหมเวลาขับรถ
ไม่กลัวนะแนนชอบมากเลยแนนอะเวลาขับรถเวลามีเรื่องในใจนะถ้าแนนขับรถแนนจะมีความสุขมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่แนนเครียดแนนจะลืมมันจะหาย แนนรักรถมากบอลรักมากจริง
ๆแล้วอย่างบอลขับรถไปชนเนี้ยบอลนอนอยู่ตรงนี้รถอยู่ตรงนี้แนนจะวิ่งเข้าหาอะไรก่อน
ถ้าชนแล้วถ้าบอลนอนตรงนี้แนนต้องดูบอลก่อนสิ
อ๋อแล้วก็จะดูรถก่อนไม่ออกรักรถ
มันอีกเรื่อง
จะขับรถ จะเสียใจเลยแหละ
ไม่ถ้าสมมุติว่ามีคนเจ็บอยู่ยังไงก็ต้องดูก่อนคือสมัยเด็กอะที่คนเขาฝันกันอะว่าอยากเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่อะ แนนอะฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะตื่นมาแล้วมีรถจอดอยู่ รถที่ตัวเองรักจอดอยู่ไม่มีความฝันอย่างอื่นเลยนะ
ชอบเหมือนกันชอบรถ
ชอบรถมากเลย
ถึงใครๆจะบอกพ่อกับแม่บอกว่าซื้อรถมา ราคามันตกลงเรื่อยๆใช่ไหมแต่มันแบบเป็นคุณค่าทางจิตใจ
เหมาะสมกันเหลือเกินเรื่องราวมหัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นได้ที่นี่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสาวโสดที่อยู่ตรงนี้หรือหนุ่มโสดเจ้าของโพเดียมสมัครมาเลยครับ
ค่ะสมัครมาที่ tvthunder.co.th นะคะพูดคุยกันที่ facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
และคุณรู้ใช่ไหมครับว่าความสนุกทั้งหมดคุณเรียกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการครับ youtube.com/tvthunderofficial
ขอบคุณ MTI ที่ทำให้สาวๆและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
เอาละฮะ ตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ Take Guy Out Thailand ซีซั่น3นะครับ Man on Top ชนีหลบไปผู้ชายจะยืนรออยู่แล้วที่ Line TV เท่านั้น
อ่ะวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วค่ะ
และความสนุกแบบนี้กลับมาเสมอ นี่คือความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยคุณรู้ดีครับ และพวกเราก็รอคอยกันมาพบคุณทุกสัปดาห์ นี่คือ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
มาฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ตไม่เคยเปิดไฟเลย
ผมยังจำทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้อ่ะจริงๆคือ
เบ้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 
ไม่
โอ้นี่ถือกันนี่เขาเรียกว่าถ่านไฟเก่าเป่ากันปุ๊ดๆเลย
ใช่ครับแล้ววันนี้ลมมันก็หวนกลับมาณที่ตรงนี้
แน่